ครับคุณผู้ชมครับสัญญาณการชิงเปรตเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับแย่งชิงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ แรม1 ค่ำเดือน 10ผู้ทรงฤทธิ์ปล่อยคืนปีละหนให้ล่องลอยเยี่ยมเมืองเคยครองตนใช่หลุดพ้นคืนกลับ15 วัน เราลูกหลานพร้อมเตรียมเรื่องสำรับพร้อมประดับขนมลาหน้าสุขสันต์ ขนมแกงต้มส้มสุกสารพันพร้อมนัดกันญาติมิตรชิดกลมเกลียว ไปไหนไปทำบุญวันซาดหยกรับดับธาตุไปวัดไปว่าพองลานมแมงตุงแตงตุกตา ไปวัดไปว่าซาเซตเวทนาเปรต <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมทำบุญรับตายายนะครับเป็นวันรับตายายนะครับแรม1 ค่ำเดือน 10ทุกๆปีตามหลักพุทธศาสนาแล้วเชื่อกันว่ายมพบาลก็จะปล่อยผู้ที่ทำอกุศลกรรม หรือผู้ที่ใช้ชีวิตประมาทพลาดพลั้งนะครับตอนมีชีวิตอยู่เมื่อตายแล้วต้องไปลงโทษจองเวรจองกรรมตกนรกหมกไหมนะครับประมาณนี้เมื่อถึงแรม1 ค่ำนะครับยมพบาลก็เหมาลำเครื่องบินแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินแอร์เอเชียไลออนแอร์นกแอร์ <laughs> เต็มลำหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะปล่อยไม้พบกับลูกหลานนะครับลูกหลานจะได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับญาติเปรตบรรพบุรุษเหล่านี้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับร้านเปรตเหล่านี้ก็คือเป็นขนมที่เกี่ยวข้องกับประเพณี บุญสารทเดือน 10ซึ่งมีขนมที่เกี่ยวข้องประมาณ 3 4 5 อย่างไม่ว่าจะเป็นขนมพองขนมลาขนมกงหรือไข่ปลาอันเดียวกันนะครับขนมดีซัมแป๊ะซัมหรือขนมรูหู อันเดียวกันนะครับขนมเทียนขนมสบ้าประมาณนี้นะครับ เอามาวางไว้ที่ร้านเปรตศาลาเปรตอย่างนี้นะครับเชื่อว่าญาติเปรตก็จะได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลมาสังเวยเซ่นไหว้เหล่านี้นะครับที่ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศไปให้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในทางพระพุทธศาสนาแล้วเชื่อว่า นะครับเขาได้มีการแบ่งประเภทเปรตนะครับตามโลกบัญญัตินิติปกรณ์เป็น4ประเภทมีอะไรบ้างก็คือปรทัตทูปาชีวิกเปรตนิชามนันหิกเปรตคุปปีปาเปกเปรตการละกันจิกเปรตก็หมายถึงว่าเปรตที่รอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานที่ทำบุญไปให้เปรตที่อดอยากหิวโหยอยู่ตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม พุงเท่าตุ่ม ปากเท่ารูเข็มกินได้เฉพาะเส้นลาอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปรตที่ถูกน้ำร้อนไฟไหม้ นะครับ เผาทำให้ร่างกายเร่าร้อนตกทุกข์ทรมานตลอดเวลาแล้วก็เปรตจำพวกอสุรกายประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ หลักพุทธศาสนาที่เขียนไว้เพื่อเตือนสติให้กับอนุชนรุ่นหลัง ได้ สำนึกในบุญคุณผู้มีพระคุณที่ล่วงลับดับสังขารไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าเป็นวันที่พวกเราทุกคน ชาวพุทธรับตายายมาอยู่กับลูกหลาน15วันหลังจากนั้นแล้วนะครับ เมื่อ แรม15ค่ำนะครับเราก็จะส่งปู่ย่าตายายให้ไปเกิดนะครับ ให้ไปเกิดจะได้ไม่ต้องชดใช้เวรกรรมประมาณนี้ในขณะเดียวกันถ้าลูกหลานคนใด ไม่ได้ทำบุญให้กับปู่ย่าตายายนะครับเปรตเหล่านั้นก็จะเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วก็สาปแช่งลูกหลานไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดว่าใจดำ ไม่ได้ทำบุญให้กับปู่ย่าตายายนะครับน้อยอกน้อยใจประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งขนมที่เกี่ยวข้องนี่ครับขนมลาก็แทนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับขนมลา แล้วก็ขนมแพขนมพองนะครับเดี๋ยวผมจะดูขนมพองให้นะครับ นี่ครับขนมพองก็อยู่ในนี้แล้วขนมพองก็แทนเรือแพ ใช้สำหรับเป็นพาหะ ข้ามห่วงมหันนบเดินทางไปสู่สวรรค์นี่ความหมายของขนมพองนะครับส่วนขนมกง หรือขนมไข่ปลานะครับ ขนมกงหรือขนมไข่ปลานะครับก็จะอยู่ในนี้แล้วนะครับรวมอยู่ ในกล่องนี้นะครับขนมกงหรือขนมไข่ปลาแทนเครื่องประดับนะครับแล้วก็ขนมรูหูหรือขนมแป๊ะซัมดีซัมอันเดียวกันนะครับ นี่ขนมรูหูบ้านเราก็เรียกว่านมรู ดีซัมแป๊ะซัมนะครับกาแทน เงินตราไว้ใช้แทนเงินตราใช้จ่าย ในเมืองนรกเพราะเมืองนรกมีเซเว่นด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับขนมรูหูนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้น ก็มีขนมเทียนนี่ครับขนมเทียนขนมเทียนนี่ก็แทนหมอนหนุนนะครับแทนหมอนหนุนแล้วก็ขนมซาบ้า ขนมซาบ้าขนมซาบ้านี่ครับขนมซาบ้าเป็นลูกกลมๆก็แทนลูกสะบ้าไว้เล่นในช่วงสงกรานต์นะครับยมบาลก็จะเปิดโอกาสให้เล่นลูกสะบ้าในช่วงสงกรานต์คลายเครียดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่ญาติโยมพุทธบริษัทนะครับที่มีความเชื่อมีความศรัทธาเพราะปู่ย่าตายายได้นำสรีระร่างกายมาประชุมเพลิงที่นี่นะครับเมื่อถึงวัน เดือน 10ทั้งบุญแรกบุญหลังก็จะมาทำบุญอุทิศให้กับผู้วายชนประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับประเพณีบุญสารทเดือน 10เราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะครับ ชาวอินเดียเมื่อถึงวันสารทก็แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับประเทศอินเดียเมื่อถึงวันสารทฤดูใบไม้ร่วง ก็จะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่ พวกเขาเหล่านั้นได้ปลูกไว้นะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต จากนั้นแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นอาหารหวานคาว แล้วก็เอาไปเซ่นไหว้ นะครับภูตผีปีศาจ เจ้าป่าเจ้าเขา นะครับที่พวกตน เคารพนับถือประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วประเทศไทยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ ผสมผสานกับพุทธศาสนานะครับจึงเป็นที่มาของประเพณีสารทเดือน 10ของเรานั่นเองนะครับเราก็เลยยึดถือสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเมื่อวันสารทเดือน 10แล้วนะครับเราก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ปู่ย่าตายายนะครับเพื่อที่จะหลุดพ้นจากเวรกรรมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ติยัมปิธัมมัง
นาคมนังนิธิตัง ณที่นี้วิตกว่ามารดาโลกแล้วนั้น บางคนก็ไปคงจะทำกุศลอะไรอุทิศผลส่งไปให้พวกญาติดับชีพวายชนไปสู่ปรมัต
คุณผู้ชมครับขณะนี้ใกล้จะถึงเวลาชิงเปรตนะครับเมื่อพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเสร็จ ให้ยถาให้พรเสร็จแล้ว สัญญาณตีโพล3 ครั้งแล้วก็ดึงสายสิญจน์ นะครับ แล้วก็จะมีการ แย่งชิงเปรตในร้านเปรตแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราจะได้ชมบรรยากาศการชิงเปรตนะครับญาติเปรตก็จะได้ดีใจนะครับที่ลูกหลานได้มาร่วมชิงเปรตนะครับได้สังเวยเซ่นไหว้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับสัญญาณการชิงเปรตเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับแย่งชิงกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ
พองามพอดี
คุณผู้ชมครับย้อนรอยอดีตเมื่อ30กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ผมเคยใช้อุโบสถแห่งนี้ นะครับ บวชเป็นสามเณร แล้วก็เมื่อถึงอายุ 20 ปี ก็บวชเป็นพระภิกษุ ใช้เวลาประมาณ 6 ปีที่ อยู่ในร่มเงาของผ้ากาสาวพัส ก็ได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมพระวินัยนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ได้ลาสิกขา เพื่อ ออกไปสู่ทางโลกและก็ใช้ชีวิต ทางโลกและก็เรียนศึกษาต่อนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยคิดถึงอดีตเมื่อ30กว่าปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ ประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10นะครับของทุกๆปีก็จะมีการทำบุญ2ครั้งบุญแรกก็คือบุญวันรับตายายแรม1ค่ำเดือน 10นะครับนี่คือเป็นประเพณีของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็น call center เป็นจุดศูนย์กลางของ การทำบุญประเพณีบุญศาสตร์เดือน 10ถ้าเป็นชาวมอญเขาเรียกว่าศาสตร์มอญชาวจีนเรียกว่าศาสตร์จีนนะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกว่าบุญข้าวสากส่วนทางภาคใต้บ้านเราเรียกว่าทำบุญวันรับส่งตายายนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละสถานที่แต่ละภาคก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศของบุญแรก นะครับวันรับตายายแรม1ค่ำเดือน 10นะครับก็เราได้ร่วมบุญร่วมกุศลก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ มายังคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ไม่มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญที่วัดไหนก็สุดแล้วแต่นะครับก็ขอ ให้ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ของวิเชียรบ้านทุ่งให้มีส่วนร่วมในการรับบุญรับกุศลจากการทำบุญอุทิศไปให้กับผู้วายชนในวันนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับก็เราได้เห็นบรรยากาศของการชิงเปรต นะครับหลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว นะครับเมื่อฉันเพลเสร็จแล้วพระคุณเจ้าให้พรนะครับ ให้พรให้ยถาเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการตีโพน3ครั้งแล้วก็ดึงสายสิญจน์ นั่นคือส่งสัญญาณการชิงเปรตก็เริ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขนม ที่ร้านเปรตแห่งนี้เมื่อพระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเพลแล้วก็ ให้พรเสร็จแล้วก็ เราก็จะได้ร่วมสนุกสนานในการชิงเปรตบนร้านเปรตนะครับเชื่อกันว่า ปู่ย่าตายายที่เป็นเปรตก็จะสบายอกสบายใจนะครับก็จะดีใจที่ลูกหลานได้มาร่วมทำบุญและร่วมชิงเปรตนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือหลักความเชื่อของพุทธศาสนาคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง เมื่อชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดไลค์กด <laughs> จะขอบคุณมากทีเดียวครับ